หน่วยชุมชนของเรา
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเออ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูหลังจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องชุมชนของเรานะคะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องมาทำความรู้จักคำว่าชุมชนก่อน ชุมชนคืออะไร ชุมชนคือกลุ่มคนที่มาอาศัยอยู่รวมกันในเขตหรือบริเวณเดียวกันที่แน่นอน มีวิถีการดำเนินชีวิตคล้ายๆกัน มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันและกัน และอยู่ในภายใต้กฎระเบียบกฎเกณฑ์เดียวกัน ในวันนี้ครูหลังก็จะพาเด็กๆไปรู้จักชุมชนอำเภอแสวงหาของเรานะคะ เราอยู่อำเภอแสวงหา เด็กๆไปดูกันสิคะว่าในชุมชนแสวงหาของเรามีอะไรบ้าง ตามครูหลังไปเลยค่ะ
แสวงหาถิ่นวีรชน งามเลิศล้นหัตถกรรม สวยล้ำผ้าทอมือ เลื่องลือฟาร์มตัวอย่าง ยุคแรกสร้างบ้านคูเมือง รุ่งเรืองพระศาสนา ปวงประชาล้วนเป็นคนดี อำเภอแสวงหา หรือบ้านคูเมืองในแต่โบร่ำโบราณ เป็นเมืองโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยธาราวดี เมื่อครั้งที่ไทยสู้รบกับพม่า ทำให้ในปัจจุบันยังคงมีร่องรอยหลงเหลืออยู่ เป็นอำเภอที่มีความรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนาและด้านต่างๆ มีวัดเก่าแก่อย่างวัดบ้านพาน ที่มีวิหารเบญจรงค์อันสวยสดงดงาม พิพิธภัณฑ์บ้านพานเฉลิมพระเกียรติ โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ที่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อให้ประชาชนเข้าเยี่ยมชมและเรียนรู้การเกษตร และงานหัตถกรรม ตามแนวพระราชดำริของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ศาลเจ้าพ่อปู่ปิ่น ซึ่งเป็นที่เคารพและยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน มีผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ขึ้นชื่ออย่างเช่นทศชาติฟาร์ม สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่สไตล์คันทรี่ที่คาวบอยฟาร์ม ผ้าทอบ้านดอนบ่อ ตำบลวังน้ำเย็น ผลิตภัณฑ์จากสานพลาสติก สบู่ลังไหม สบู่แฮนด์เมดจากสมุนไพรวิถีชาวบ้าน เครื่องสำอางสมุนไพร บริษัทฮาน่าคอสเมติก ต้นไม้ประดิษฐ์จากบ้านเทวรินทร์ เห็ดนางฟ้าสามรส ต้นไม้มงคลจากกลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์เพชรมงคล และยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมาย ท่านสามารถประสานขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
วันนี้ครูหลังก็ขอจบคลิปการนำเสนอไว้เท่านี้นะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย